ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจกักรพรรดิเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอลาธนาบารมีกำลังสมเด็จองคมปถม,ถ,มถึงองค์ปัจจุบันพระองค์มหาจากักรพรรดิทุกๆองค์ บารมีรวมพระปัจเจพ,พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันลนอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดูพรมมะพัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่กัปเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ต,ตามรูปลักษณ์ของปูดป่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจากักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขอเชิญเทพหกชั้นพูมยี่สิบชั้นเทพพรมทุกชั้นทุกพบทุกภูมิสวดกำลังจัก,กรพรรดิพอมกันเพื่อเพิ่มกำลังพุทธ ทางชีวิตทางเม่ปูเจมิทางมังชีวิตทางแม่ปูเจมิสังขังชีวิตทางแม่ปูเจมิพุทธทางวันธามิทางมังวันธามิสังขังวันธามิ ครูปชาอาจาริยะกุณังวันธามิมาตาปิตุกุณังวันธามิพระไตสิขากุณังวันธามินาโมตัสสะปะคะวะโตอาระหะโตพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะพุทธังสารานังกัจจามิ ธรรมังสารนังขจามิสังฆสารนังขจามิทุติยามปิโอทังสารนังขจามิทุติยามปิธรรมสารนังขจามิ ทุติยามปิสังฆังสารนังกจามิตาติยามปิพุทธังสารนังกจามิตาติยามปิธรรมังสารนังกจามิตาติยามปิสังฆังสารนังกจามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอารินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะระพรมัจาริยา เวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมรยะมัชจาัมมาทาธานา เวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอิมานีปัญจสิกขาปะทานิทิยามิอิมานีปัญจสิกขาปะทานิสัมมาทิยามิอิมานีปัญจสิกขาปะทานิ สีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโพคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติทัสสะมะวิโสทะนะโมตัสสะภะคะวะโตอาหะสัมมาสัมพุทธัสสะ NAMU DASA PAKAWATO SAMA SAMPUT DASA NAMU DASA PAKAWATO BATO SAMA SAMPUT DASA BUDDHAM ARADHANANAM KARUNI DAMANG นาโมโคติสัตว์พระมังกญโยโยโธโสโมหะอิเตนาุทธาสเมงบาปปะโตมายากรรมธรรมเนกาตังโทสังสปะปะปังสันตุโยโธโสโมหะอิเต นาธรรมสังหิงปาปะโตมายาคามะทมีกาตังโทสังสัพพะปะปังนินาสันตุโยโทโสโมหิเตนาสังฆสังหิงปาปะโตมายาคามะทมี การทางโทสังสัพพะภาปังไินาสันตุขนามตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสััมพุทธสสะ

พุทธธรรมโมสังโฆเยถาพุทธมนาพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวารังคันทังส an ีวริกามหาเถรังอาหังว ah ันทามิทุระโตอาหังวันทามิทัุโย อาหังวันธามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาปุชฌิณินาโมพุทธายะราพุทธะไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังกันธังสีวะรีกมหาเถรังอาหังวันทานิทุระโตอาหังวันทานิทาตโยอาหังวันทานิสัพเโสพุทธธรรมะสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธายะตนะยานมานีนพรัตตสีสาหัสสุตธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาอุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทิธานังวารังคันทัง สีวาริตมหาเถรงอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชนินะโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนปรต สีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทีธานังวารังคันธังสีวรีกามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตโย อาหังวันธามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนะยานมานีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังกันทังสีวริกามหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาติโยอาหังวันธามิสัพปะโสพุทธะธรรมะสังฆบูเชมิ นาโมพุทธายะพระพุทธทยะตระหนัยานมานีนปรัตตสีสาหาสัจธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทีทานังวารังกันทัง สีวรีตมหาเถรังอาหังวันธามิทุรโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพโสุทธะธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไยะตัญยานมานีนพรัต สีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาขีทานังวารังกันธังสีวริกมหาเถรังอาหังวันธามิจุรโยอาหังวันธามิอาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชนินนโมพุทธายะพระพุทธายตระหนั่งยานมณีนพรัตศีสาหัสสุตังมาพุทโธธรรมโมสังโฆยถาพุทโมนะ โุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทาหนังวรังคันธังสีวรีธรรมาเถรังหาหังวันทามิทุระโตหาหังวันทามิทาติโยหาหังวันทามิสัพปโสโุทาธรรมะสังฆาอูเชนี อาแพรกำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุกำหนดไปที่บิดามารดาและหมูญ่ญาติทั้งหลายผู้มีก็คุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมในเวนเนีสัพเพหุทาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลับปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานัญจะเอเจนะรักขังสัพพโสสัพเเพุทธะสัพเเธัมมาสัพเพสังขาฮาลาปตตาปัจเจกานัญจะยังพลังอาลาหันตานัญจะเอเจนะรักขัง สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยำพลังอันตานันจะเตเจนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา ปัตตาปเจกานันจะยังพลังอาลหันจานันจะเทเจนารับขังปันธามิสัพสุสัพเเพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อาลานตานานจะเอเจนะรักขังปันธามิสัพะพูฏทังอธิฐานิธัมมังอธิฐานิสังฆังอธิฐานิ อาอธิษฐานถ้าในอธิษฐานรวมกำลังจัก,กรพัที่เราสวดทุกวันเวลาสัพเพถ้าให้นึกถึงพระทรงเครื่องจะเป็นพระแก้วแดงก็ได้จะเป็นพระแก้วมรกตหรือพระที่วัดนาพระเมนพระที่ทรงเครื่องนะมันเป็นรูปลักษณ์ของจัก,กรพัทิหรือพระอรหันต ขอบารมีหลวงปู่ดูท่านขอท่านรวมให้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตแผ่ไปให้ทั้งสามแดนโลกธาตุแผ่ให้ประเทศไทยดูที่แผนที่แผ่ให้พระเจ้าเป็นดินองค์ปัจจุบันแผ่ให้ตัวเองทรบ เทพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังกาภาระปัจจารเจกานัณจะยังวรังภาระอันตานัณจะเอเจนารักขังพันธะมิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาอาราปตาปเจกานจะยังพลังอาราหันตานณจะเอเจนรักขังปันธามิสัพโส พุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัตจาัจเจกานันเยังวรังอาราหันตานันจะเตเจนารักข ah an ังมิสัพโสพุทธังอธิธามิ ทัามังอธิฐามิสังฆังอธิธามิสามเสร็จแล้ว วันๆหน,นึ่งเนี่ยเรามีทั้งบุญและบาปทั้งการกระทำและความคิดท่านให้รวมบุญเหมือนนักธุรกิจกำลังจิตเราจะได้แข็งจะได้แก่งจะได้มีบุญเพิ่มขึ้นโดยการรวม รวมบุญกุศลที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบันมันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวันตอนสวดสองทุ่มครึ่งให้รวมโดยขอกำลังรวมหลวงพ่อดูครับพรมะปัญโยขอท่านรวมบุญกุศลบุญบรารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ฐานศีเนคมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาและทัศพารเมีเพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคา พระราบปัจจเจกานัญจียงพรังคาระหันตานัญจะเตเจนะรักขังมิสัพปะโสสาเปพุทธาสัพเพธรรมมาสัพเพสังฆา ปัตาปเจกานันเจยังภารังอาระหันทะนันจะเจเจนารักขังปันธานิสัพโสสะเพพุธาสะเพธรรมาสะเพสังฆาอาระปตาปัเจ 阿祖。Wow, so เจสังขาภารปกปะกาปะเกตามัญชัยังภะรังหาหันตานันาเตเจนะรักขังมิสัพพโส